หรือไง เดี๋ยวเรามาสู้กันถ้าหากว่าท่านคิดจะปล้นเรา สู้กันตัวต่อตัวอย่างลูกผู้ชาย ถ้าหากว่าเจ้าเอาชนะเราได้ทรัพย์สินเงินทองที่เราเตรียมมาเราจะให้ท่านทุกบาททุกสตางค์แต่ถ้าหากว่าท่านแพ้เรา ท่านต้องเลิกเป็นโจรตั้งแต่วันนี้
ได้ถ้าเกิดเราแพ้เรายังเป็นทาสท่าน
เข้ามา
สู้เขาสู้เขา
สู้เขา ฝ่าบาทอย่าหันหลังให้มันเด็ดขาด
อีนั่นลำอีกแล้ว
ไอ้นี่ ที่โกงทำไม มึงบ้าปะเนี่ย
เฮ้ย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 ทำอะไรเฮ้ย
ลง ลงให้หนูอีหนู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 มัน
ไม่ต้อง
สู้มันเพื่อน
เออ
กูเอาใจช่วย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้
จัดการเลย ไป เอาเลย
ไอ้ปะกิตตีกู
<laughs>
ไอ้ปะกิตมึงรอไอ้ปะกิตด้วย ไอ้ปะกิตขึ้น รอด้วย
เออ
ขั้นสุดท้ายแล้ว
เอ
รอไอ้ปะกิต
ย
อ่ะ
ไม่ช่วยเลย
กูลุ้นในปะกิตอยู่